ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกวงการกันแบบสุดๆเลยนะครับสำหรับการจากไปของคุณแม่จั๊กจั่น ดาวไพร ศิลปินระดับตำนานแห่งวงเสียงอีสานนะครับ เป็นศิลปินเจ้าบทบาทเป็นดาวร้าย ประจำวงเสียงอีสาน ซึ่งหลายๆคนหลายๆท่าน จดจำคุณแม่ ใน เวอร์ชั่นที่เป็นนางร้ายเจ้าบทบาท เวลาทำการแสดงที่ไหนก็จะเป็นที่ประทับใจของแฟนๆเรื่อยมานะครับ คุณแม่ได้จากไปเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา ด้วยอาการโรคประจำตัวกำเริบเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอย่างสงบนะครับ ด้วยวัย 56 ปี เหลือไว้แค่ความทรงจำที่ดีกับแฟนเพลง ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องเสียงลำ การแสดงสดหน้าเวที ก็ยังจะคงเป็นที่จดจำและก็คิดถึงของแฟนๆตลอดไปนะครับ คุณแม่จั๊กจั่น ดาวไพร ชื่อจริงชื่อว่าบานเย็นมุกดาม่วงนะครับ ชื่อเล่นชื่อเย็น เกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2512 นะครับ เกิดที่อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น นะครับ มีผลงานการแสดงด้านหน้าเวที กับวงเสียงอีสานมากมาย เป็นที่จดจำในบทบาทนางร้ายนะครับ และก็ผลงานเพลงของคุณแม่ในแวดวงหมอลำรู้จักกันดีนะครับ ก็คืองานกลอนลำ คนคอยน้อยใจ ซึ่งกลอนลำกลอนนี้นะครับ เป็นกลอนลำเวอร์ชั่นที่คุณแม่นำกลับมาร้องใหม่ ต้นฉบับเป็นของพี่จินตหรา พูนลาภนะครับ แต่เวอร์ชั่นที่เป็นที่รู้จักและก็ได้รับความนิยมกันแบบล้นหลามเลย ก็เห็นจะเป็นเวอร์ชั่นของคุณแม่จั๊กจั่น ดาวไพรนะครับ ซึ่งหลายๆเวทีหมอลำก็นำไปขับร้องขับกล่อมแฟนๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแม่จั๊กจั่น ดาวไพร ขอเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อมือกลองเสียงอีสาน คู่บุญคู่ชีวิตของคุณแม่จั๊กจั่น ดาวไพรนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจารย์เย่อได้ประกาศขายไม้กลอง เป็นไม้กลองชุดนะครับ เพื่อหาทุนในการรักษาอาการป่วยของคุณแม่จั๊กจั่น ดาวไพร แต่วันนี้คุณแม่ได้จากไปแล้วเดินทางไปไกลแสนไกล เหลือไว้แค่ความคิดถึงให้กับ แฟนเพลงแฟนคลับ นะครับ ผมมีวิดีโอคลิปเบื้องหลังเวทีของคุณแม่มาให้ฟังกันมาให้ชมกัน นะครับ เป็นหลายๆโมเมนต์ที่แฟนๆหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ผมหยิบมาฝากขอบคุณเครดิตจากทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ จั๊กจั่น ดาวไพร นะครับ แล้วก็อีกหลายๆแฟนเพจนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่จะมีข่าวคราวในแวดวงลูกทุ่งและก็หมอลำมาฝากกันเป็นประจำไม่ขาดเลย เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอคลิปพร้อมๆกันนะครับ
เด็กกระโปรง พวกเด็กกระโปรง
อย่าไปบ้าจี้ตามเขา
ฟางสั่งไว้แล้ว10 ก้อนไม่พอแล้วมั้ง ไม่ได้ให้นั่ง
ให้อะไร
ให้รับประทาน
คือให้ใครรับประทาน
ก็ใครรู้ตัวก็คนนั้นแหละ
ยังก็
กินก็กินซื่อๆอย่าเมาเพื่อนคน
โอ้ย ไม่เจ็บว่าแซ่บ เฮ็ดปากมึงมีมึงมีอยู่บ่
มุมมิบมุมมิบอยู่เนาะ
ว่าได้ยำซื่อๆเธอเบา
เบ้าเพื่อนคนอย่างคือเบ้าเพื่อนคนก่อนเดี๋ยวนี้
เราก็กินเหมือน ยำแม่ยำ แม่อยู่กับพี่จิตอยู่กับพี่ตา มากินเขานี่คือ ประเด็นร่องเนี่ยประเด็นหลักก็เบาเพื่อน ไม่ออกสากก็ด้วยไม่ออกสากก็ด้วย
แรงอ่ะมันถึงมีแรงร้องเพลง
อ๋อ นึกว่าเอาไว้ด่า
ด่าเขาก็เลือกด่าอยู่ดอก
โอ้ ใช่ไหมแม่
ใช่ไม่ได้ไปด่าหมดทุกคน
เออ
จังบักภาคจังเสียมาเนี่ยมันเป็นกระดาอยู่ บัก บ่แม่นด่ามันได้นี่
เออ
เพราะว่ามันเป็นผู้ภาคก็เลยเอิ้นมันบักภาค